ถอดถังเครื่องซักผ้าออกมาล้างเองทำอย่างไรใช้อะไรบ้าง สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาถอดถังเครื่องซักผ้าออกมาล้างนะครับให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้เป็นช่างอะไรโดยตรงนะครับก็เป็นพ่อบ้านธรรมดานะครับที่ชอบซ่อมและทำอะไรด้วยตัวเองนะครับผมก็หาข้อมูลนะครับต่างๆนะครับจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็หนังสือนะครับแล้วก็ลงมือทำเห็นว่าทำได้ก็เลยนะครับทำคลิปมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้นะครับก็เป็นเครื่องซักผ้า LG นะครับ Smart Inverter นะครับ10 กิโลนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นก็มาดูนะครับเครื่องมือที่ผมจะใช้ในการถอดวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมประแจเบอร์ 36 กับ 38 นะครับเป็นประแจแหวนแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวดูดตลับลูกปืนนะครับผม3ขานะครับขนาด 6 นิ้วนะครับแล้วก็จะเป็นบล็อกตัว T นะครับเบอร์ 10 นะครับประแจเลื่อนนะครับไขควงแล้วก็ค้อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับเครื่องมือที่จะใช้นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการถอดพร้อมกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการถอดนะครับฝาปิดถังนะครับด้านบนก่อนนะครับทุกคน นะครับตอนนี้ฝาปิดถังนะครับถอดออกแล้วเดี๋ยวผมจะถอดตัวด้านหลังนะครับผมจะถอดฝาปิดนะครับแผ่นสังกะสีด้านหลังตัวนี้ออกนะครับทุกคน โอเคเมื่อถอดออกแล้วนะครับผมก็จะถอดตัวสายยางออกด้วยนะครับ ต่อไปผมจะถอดส่วนบนนะครับของเครื่องส่วนนี้นะครับทุกคน ก็จะมีสกรูนะครับเราสังเกตดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างมีตรงนี้ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับใต้ฝานี้นะครับมี4ตัวนะครับตัวนี้เริ่มถอดกันเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากข้างหลังก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ถอดสกรูยึดทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยแล้ว4ตัวนะครับต่อไปผมจะทำการยกขึ้นนะครับค่อยๆยกนะครับเดี๋ยวระวังสายไฟนะครับให้ระวังสายไฟด้านหลังนะครับทุกคนมันจะมีสายไฟสายยางอยู่นะครับด้านนี้นะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ระวังให้ยกขึ้นนะครับผมจะยกขึ้นอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับผมจะใช้เชือกนะครับแขวนไว้กับด้านบนนะครับทุกคนผมจะใช้เชือกนะแขวนด้านบนหลังคานี้นะครับทุกคน ครับตอนนี้ก็นะแขวนไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะมาถอดชิ้นส่วนด้านในก่อนนะครับถอดตัวกรองนะครับต่างๆ เอาไว้ไปล้างนะครับตัวนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะถอดฝาครอบถังตัวนี้นะครับโดยการขันสกรู ออก ครับเรียบร้อยก็ยกขึ้นเลยครับทุกคนนี่เปิดถังออกมาก็จะเริ่มมองเห็นนะครับคราบสิ่งสกปรกแล้วนะครับทุกคนต่อไปนะครับผมก็จะทำการถอดนะครับถังเลยนะครับทุกคนก็ตัวนี้นะครับมาดูใกล้ๆจะมีฝาครอบอยู่นะครับให้ใช้ไขควงแบนครับค่อยๆงัดออกมาอาจจะงัดยากหน่อยนะครับตัวนี้ บางเครื่องอาจจะหักเลยก็ได้นะครับเพราะผมเคยงัดหักนะครับ มันแน่นมากนะ โอเคงัดออกมาเราก็จะเจอกับนี่นะครับเบอร์10นะครับเดี๋ยวเราจะใช้บล็อกตัวทีนะครับเบอร์10ขันออกนะครับนี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ยกใบพัดออกมานะครับทุกคนค่อยๆขยับนะครับ ค่อยๆโยกขยับออกก็ออกแล้วนะครับทุกคนนี่ออกมาแล้วตัวใบพัดออกแล้วเราก็จะเจอกับตัวนี้นะครับน็อตยึดถังนะครับตัวนี้จะมีแหวนรองนะครับเดี๋ยวผมถอดน็อตยึดถังออกนะครับโดยใช้นี่นะครับประแจนะครับเบอร์ตัวนี้น่าจะใช้เบอร์36นะครับมี2เบอร์นะครับตัวนี้36อันนี้38นะครับ ใช้เบอร์38นะครับจับนะครับแล้วก็ตอกนะครับ ออกแล้วนะครับทุกคน ก็หมุน เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใช้นะครับสามขาดูดตลับลูกปืนครับดูดถังออกนี่นะครับป้องกันตัวเกลียวด้านในนี่เสียก็ใส่ที่เราถอดออกนะครับใส่เข้าไปก่อน นะครับก็เกี่ยวขาเข้าตัวนี้นะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วก็หมุนนะครับเพื่อจะดึงนะครับให้ถังลอยขึ้นมาตอนนี้ผมเกี่ยวแล้วนะครับตึงแล้วเราก็ใช้ประแจเลื่อนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดูดถังขึ้นตอนนี้เหมือนถังจะขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ถังหลุดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถอดตัวสามขาออกก่อนนะครับก็ยกถังขึ้นนะครับทุกคน เนี่ย เรียบร้อยนะครับออกมาแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพถังกันนะครับผมนี่อันนี้คือถังด้านในนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นถังสแตนเลสนะครับก็มีคราบสิ่งสกปรกเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนนี่นะครับ เป็นคราบสิ่งสกปรกเกาะนะครับติดที่ถังนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างนะครับเดี๋ยวจะต้องถอดนะครับตัวถังอีกนะครับถอดชิ้นส่วนต่างๆออกเลยนะครับเพื่อจะได้ล้างง่ายๆนะครับก็มาถอดกัน ครับผมเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้นะครับทุกคนตัวกรองนะครับนี่ ตัวกรองตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับออกด้วยนะครับมาล้างนะครับที่ถอดก็ตรงนี้นะครับ สกรู นี่นะครับถอดออกดึงขึ้นนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับเราก็จะต้องล้างด้วยนะครับ เราจะต้องถอดด้วยนะครับทุกคนนี่ตัวนี้ต้องใช้เบอร์8นะครับเดี๋ยวไปเอาตัวทีเบอร์8มานะครับเพิ่มเติมนะครับเครื่องมือเป็นตัวทีเบอร์8ด้วยนะครับ1ตัว เพื่อถอดนะครับตัวด้านบน ถอดน็อตหมดแล้วนะครับก็ถอดออกนะครับก็ยกออกได้เลยนะครับทุกคนยกออกได้เลยนะครับ เรียบร้อยออกแล้วทีนี้เราก็จะถอดตัวนี้ได้ละก็ยกออก นะครับยกออกเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการล้างนะครับก็แล้วแต่นะครับสะดวกนะครับจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ได้นะครับหรือว่าใครไม่มีก็สกอตไบรท์นะครับขัดไปนะครับล้างไปก็ได้นะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องฉีดน้ำนะครับครับก็ถ้าผมจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับล้างนะครับเปิดเครื่อง ล้างถังกับชิ้นส่วนต่างๆเสร็จแล้วก็มาล้างถังด้านในนะครับทุกคนก็ใช้เครื่องฉีดนะครับเหมือนกันก่อนที่จะฉีดเดี๋ยวผมจะทำการเปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับวาล์วน้ำทิ้งนะครับทุกคนนี่นะครับตัวนี้นะครับวาล์วน้ำทิ้ง เนี่ยนะครับ เปิดนะครับดึงไปเปิดแล้วผมจะเอาไขควงขัดไว้ก่อนนะครับ ขัดไว้เดี๋ยวทีนี้เราฉีดน้ำนะครับน้ำก็จะออกมานี่นะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดถังด้านในกันนะครับทุกคน ครับผมก็มาถึงในส่วนของบริเวณนี้นะครับก็ให้ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับเช็ดเอานะครับผมทุกคนเช็ดถูๆเอานะครับเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นส่วนที่เก็บของแผงวงจรนะครับลืมบอกไปนะครับตอนฉีดเราก็ระวังด้วยนะครับอย่าให้น้ำนะครับมาโดนบริเวณนี้นะครับหรือละอองน้ำเข้าไปนะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อแผงวงจรนะครับอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับผมนะครับใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดนะครับใช้แปรงสีฟันเก่าๆขัดถูออกนะครับพวกนี้นะครับบริเวณนี้นะครับที่สกปรกนะครับครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการล้างนะครับเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับนี่นะครับคือหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะครับกับตอนแรกนะครับต่างกันไหมครับทุกคน ตอนแรกนะครับเป็นคราบนะครับดำๆเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ล้างแล้วก็ใสสะอาดครับเดี๋ยวไปดูถังด้านนอกนะครับถังสแตนเลสกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่ล้างไว้นะครับผมนี่นะครับ รวมถึงนี่นะครับถังนะครับก็ใหม่นะครับสะอาดเงานะครับนี่นะครับใสสะอาด ด้านในก็สะอาดนะครับ นี่นะครับสะอาดแล้วนะครับทุกคนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบขึ้นนะครับถอดตรงไหนก็ใส่คืนที่เดิมนะครับก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ ครับผมก็ประกอบเข้าคืนที่เดิมเรียบร้อยนะครับแล้วก่อนที่จะนำไปใช้นะครับทุกคนอย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับกรองน้ำเข้านะครับเอาออกมาล้างด้วยนะครับถ้าเกิดตันนะครับก็จะทำให้น้ำนะครับไหลเข้าเครื่องช้าได้นะครับผมก็ถอดออกมา ทำความสะอาดด้วยนะครับนี่ก็ตันแล้วนะครับเนี่ยต้องล้างออกนะครับล้างออกแล้วเราก็ใส่คืนที่เดิม เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาทดสอบเครื่องกันนะครับประกอบแล้วก็เสียบปลั๊กต่อท่อน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับทุกคนก็หยอดดู เครื่องทำงานปกตินะครับกำลังคำนวณนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเครื่องก็ทำการเติมน้ำเข้าถังแล้วนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการถอดถังเครื่องซักผ้าออกมาล้างเองนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเครื่องมือนะครับแบบผมนะครับก็สามารถคลิกนะครับที่ลิงก์เพื่อสั่งซื้อนะครับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่ผมใช้นะครับได้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ